สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่องคนเพชรเกษตรกร คลิปนี้เป็น อี พี ที่สิบเจ็ดต่อจาก สิบสี่ สิบห้า สิบหก ที่ผมทำเกี่ยวกับ เริ่ม ต้น การเลี้ยงหนอนนก สำหรับมือใหม่ วิธีการเริ่มต้น นะก็ สิบสี่ สิบห้า สิบหก อ่า ตั้งแต่แรกเลยเริ่มต้นยังไงทำยังไงอะไรยังไงจนถึงที่ อี พี ที่สิบหกคือเอามา ใส่กระบะแล้ว แต่เนี่ยทุกวันหลังจาก อี พี ที่สิบหกอ่ะ ผมก็จะได้ดักแด้ ได้อะไรขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์เขาเก็บดักแด้ใส่ กระมังเนี้ยเป็นพ่อแม่พันธุ์ขึ้นมาเรื่อยๆ มันก็จะเป็น มันก็จะได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นผมก็เอามาใส่รวมในกระบะเนี้ย จนคลิปเนี้ยผมมองว่ามันเยอะแล้ว อ่าเดี๋ยวผมก็จะเลยมาทำคลิปเลย อ่า อันดับแรกก็ฝาก ซับสไครบ์ ฝากแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับผู้ที่ว่าไม่รู้อีกเยอะอีกหลายท่านแต่อยากจะศึกษาวิธีการเลี้ยง เลี้ยงง่าย ใช้เวลาไม่เยอะ แล้วทำให้มีรายได้สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ที่กับอยู่กับบ้าน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไม่ได้ทำอะไรก็ วิธีนี้คือเป็นการเลี้ยงที่ง่ายๆ ใช้พื้นที่ไม่เยอะ เดือนเดือนหนึ่งถ้าทำปริมาณที่มากจริงๆก็ ก็มีรายได้พอสมควร เอาเป็นว่า เริ่มกันเลย ก็ อาจจะไม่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 ช้าเท่าไหร่วันเนี้ยก็เอาไวๆกันเลยเนี่ยเนี่ยผมก็ได้มาส่วนหนึ่งแล้วแต่เดี๋ยววันเนี้ยมันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่ว่ามันเลอะมันเป็นแล้ว คือว่าผมกะว่าพอแค่นี้แหละส่วนที่เป็นดักแด้ก็ยังมีอยู่นะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นกันเปล่าไม่รู้มันเป็นเงาๆอ่า มันก็มีนะบางส่วนที่ว่ามันตายอ่ะที่ว่าเป็นดักแด้แล้วตายแล้วก็บางตัว อ่าออกมาที่เป็นพ่อแม่พันธุ์ แล้วไม่สมบูรณ์ แบบ แบบตัวเนี้ย ปีกจะฉีกมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ย แต่ว่ามันเป็นตัวผมก็ทิ้งไปเลยไม่ต้องไปสนใจเพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจ เนี่ยแบบเนี้ยบางตัวเงี้ย ปีกฉีกมั่งอะไรมั่งอ่ะพวกเนี้ยไม่พร้อมผสมพันธุ์อยู่แล้วใส่ไปก็เกะกะ ทิ้งไปเลย เดี๋ยวก็เอาเท่าที่ได้ อ่ ผมใช้ตัวนี้นะ เพราะตอนเนี้ยตัวที่ว่ามันเป็นพวกดักแด้เป็นอะไรเนี่ยมันหมดแล้วไม่มีแล้วในเนี้ยเพราะผมไว้ในเนี้ยหมดแล้ว ผมใช้ไอ้ตะกร้าขนมจีนเนี่ย ผมเทใส่ไปแบบนี้เลยนะเพื่อเอาไอ้เศษเศษ ขี้เศษอะไรเนี่ยออกให้หมดเลย เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีหลายรุ่นมีทั้งสีน้ำตาลสีดำสีอะไรเงี้ยมันจะมีหลายรุ่นแต่ผมก็จะเอามาใส่รวมในนี้ให้หมดเลย ในกระบะ กระบะเพาะนี่แหละ เห็นไหมพอรวมแล้วก็จะเยอะเยอะมากในเนี้ยน่าจะประมาณสักห้าร้อยตัว ห้าร้อยตัวน่าจะได้ในเนี้ย ส่วน ที่เป็นดักแด้อยู่ในเนี้ยกระบะสีชมพู อันเนี้ย มีนะมีดักแด้อีกเยอะเลยแต่ว่าในชุดเนี้ยชุดหลังเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะ แยกใส่กับ กระบะใหม่ไม่เอามารวมในนี้แล้วเพราะในเนี้ยพอแล้ว ในกระบะเนี้ยพอแล้วไม่เอามารวมแล้วแต่ที่เป็นดักแด้ที่อยู่ในเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอามาใส่กระบะใหม่ ก็เอาเป็นว่า ขั้นตอนต่อไปที่จะต้องทำก็คือเมื่อเราได้ ปริมาณที่เพียงพอแล้วปริมาณพ่อแม่พันธุ์ที่เพียงพอแล้ว อ่าหลังจากคลิป คลิป อี พี ที่สิบหกเนี่ย ก็น่าจะประมาณสักสองอาทิตย์แล้ว สองอาทิตย์เนี่ยได้เยอะนะเยอะพอสมควรเลยเพราะเราให้อาหารดีสมบูรณ์ อ่าให้น้ำให้อะไรก็มันก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์สองหรือสามอาทิตย์เนี่ย สอง หนึ่งสอง อาทิตย์นี้น่าจะอาทิตย์ที่สามแล้วมั้ง เนี่ย ไม่ถึงเดือนเห็นไหม ได้เยอะมากเลยทีเนี้ย ในเนี้ย มันก็จะ มันก็จะเป็นแบบ หลายรุ่นอะ ลูกหนอนนะที่เกิดมาในเนี้ยมันจะหลายรุ่น เพราะตอนเนี้ยมันมีชุดแรกๆมันก็วางไข่บ้างแล้วใช่ป่ะ มันก็จะเป็นหนอนหลายรุ่น ในเนี้ยผมจะเอาไว้อีกสักเดือนหนึ่งอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าผม ย้ายกระบะเลย อาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะย้ายกระบะแล้ว เพราะในเนี้ย เพราะในเนี้ยมันเริ่มพร้อมที่ผสมพันธุ์แล้ว แต่ชุดวันเนี้ย อาทิตย์เนี้ยมันบางตัวเนี่ยที่ว่าใส่ไปใหม่เมื่อกี้ มันยังไม่พร้อมผสมพันธุ์ เพราะมันยังเป็นอ่า พ่อแม่พันธุ์ยังใหม่อยู่ แต่อาทิตย์หน้าเนี่ยมันจะพร้อมหมดทุกตัว แต่มีตายบ้างนะตัวตายแล้วก็ตักทิ้งไม่ต้องมีปัญหาไม่ไม่ต้องซีเรียส อ่า แล้ววิธีการดูแลต่อไปคืออะไร ไม่ต้องทำอะไรเลยครับเนี่ยเราได้แบบนี้แล้ว ฉีดน้ำอย่างเดียวเลย เนี่ย ฉีดน้ำอย่างเดียวเลยซื้อป๊อกกี้มาอันนึง วันนี้พอดีผมไป เดินเดินหลังบ้าน เจอใบตำลึง ใบตำลึง ให้ อาหารเสริมเขาสักนิดนึงทีเนี้ยในกระบะเนี้ยมันก็จะ คือพวกนี้เขาจะชอบผักชอบอะไรไง ให้เขาสักนิดนึง นี่ แค่นี้แหละครับ ก็เลี้ยงต่อแค่นี้แหละก็ฉีดน้ำคอยฉีดน้ำพอใบตำลึงหมดก็ไม่ต้องมาสนใจเราไม่ต้องหาใส่ก็ได้เราให้ เสริมเขานิดๆหน่อยๆแค่นี้แหละพอ พอเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะ ย้ายชุดเนี่ยทั้งหมดเลยใส่กระบะใหม่ ก็น่าจะเป็น อี พี สิบแปด เนี่ยคือขั้นตอนสำหรับผู้เริ่มต้นอ่ะถ้าทำตามที่ผมบอกนะ ถ้าทำตามที่ผมบอก มีโอกาส ที่ว่า พ่อแม่พันธุ์จะรอด สูง แล้วการเก็บรักษาผมเอาไว้ในบ้าน ปิดฝา แค่แบบอืม ยังไงอะ ผมวางซ้อนๆกันด้วย คือเราไม่จำเป็นเลยว่าอากาศจะร้อนหรือว่ายังไง แค่ให้อากาศเขาถ่ายเทสะดวกพอ จริงๆอ่ะวางตั้งหน้าบ้านก็ได้ แต่คือ แถวบ้านผมมันไหนจะ นกหนูไหนจะอะไรคือมันมันเยอะไงผมก็เลยไว้ในบ้าน ผมกลัวว่าเขาจะ ถือหมาเหม่ออะไรเงี้ยคือจะมาเล่นแล้วก็แบบ ทำหกหมดอะไรเงี้ย คือคือ เราก็ เอาไว้ในบ้านดีกว่า แค่ให้อากาศมันถ่ายเทแค่นั้นเองคือไม่ใช่ อะไรเลย มีอาหารมีน้ำอากาศคืออยู่ได้ แค่นั้นเอง หลังจากนั้นแบบ เนี่ยเห็นไหมไอ้ตัวนี้เป็นชุดฝาสีเขียวเนี่ยหลังจากนั้นปิดแล้วก็ไปเก็บ เอาไปเก็บไว้วางไว้ที่เดิมแค่นั้นเอง แต่ส่วน ดักแด้ ดักแด้ที่อยู่ในเนี้ย เดี๋ยวผมก็จะคัดมาใส่ คัดมาใส่ในเนี้ยใหม่ เพื่อจะทำให้ใส่กล่องรุ่นต่อไป ไม่ใช่ไม่ใช่รุ่นต่อไปดิให้ใส่กล่องใหม่กระบะใหม่แค่นั้นเองเนี่ย ผมก็คัดมาใส่เงี้ย เนี่ยไม่มันไม่ได้มีอะไรมากเลย ใช่ไหมมันไม่ได้มีอะไรมากเลย แล้วถ้าพอพอคัดเสร็จแล้วอะไรแล้ว ก็ฉีดน้ำฉีดพ่นน้ำปกติแต่เนี่ยผมเดี๋ยวผมยังไม่ได้คัดเดี๋ยวผมคัดก่อน คลิปเนี้ยก็อาจจะแค่เนี้ยคือทำให้ดูแค่เนี้ย <coughs> แต่ขอให้แบบ เอา คำพูดของผมอะ ไปลองวิเคราะห์ไปปรับใช้ก็ได้ ถ้าบางคนสถานที่ไม่เอื้ออำนวยอย่างงู้นอย่างนี้คือลอง ลองโทรมาปรึกษาได้ เดี๋ยวผมจะ พิมพ์เบอร์ไว้ให้แล้วกัน ผมจะพิมพ์เบอร์ไว้ให้ แล้วก็โทรมาปรึกษาได้อะไรได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ผมไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไรเลยเนี่ยคือยาวไปเลยคือโอเคเลยทำให้เห็นกันเลยว่า ว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดแชร์ กดแชร์นี่สำคัญเลยเพราะว่า ผมอะ อยากจะให้คนที่ว่าเขาเลี้ยง อะไรอะแบบสัตว์เลี้ยงเล็กๆเนี่ยคือให้เขาแบบไม่ต้องไปซื้อให้มันเสียตังค์ให้มากมายอะ ถ้าเลี้ยงไว้เองได้อะไรไว้ได้คือมันจะมีประโยชน์อีกเยอะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ